Hello สวัสดีครับ พบกับผมกูบอยนะครับ วันนี้มาโปรโมทเซิร์ฟอะไรไม่รู้ครับ แอดมินตอนแรกขอคุยกับแอดมิน แอดมินเขาไม่เอานะครับ นี่ครับ ตัวแอดมิน ก็เดี๋ยวผมหนึ่งผมพิมพ์ไปก่อน แอดมินชื่อผู้ที ตอนนี้ผมอัด ตอนนี้ผมอัดอยู่ อ่า แอดมินเขา อ่า บอกให้เขาพิมพ์ก็ได้ อ่า เสียงในห้องเขาของเขามันดังนะครับ แอดมินก็เป็นรุ่นน้องผมปีเดียวนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นเพื่อน นะ ผมได้ที่หนึ่งนะครับ มาเล่นกิจกรรมกันอยู่ เดี๋ยวค่อยไป ดูที่สปาวนะครับ ไม่ว่างครับ แล้วก็นี่อยู่ ดูคนที่สองที่สามกันอยู่นะครับ ผมได้ที่หนึ่ง นี่นะครับที่หนึ่ง ก็มาดูกันนะครับ นี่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  คนที่สองรายชื่อคนที่สองจะมาได้ไหม ว่าตกลงไปซะงั้นนะครับ ก็อัดไปหนึ่งนาทีก่อนละสองนาที นี่เป็นเกียร์นะครับ ไปดูกันต่อเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไม่ได้แล้วครับ แอดมินปิดผมไว้แล้วนะครับ ก็ เราต้องรอกันก่อนนะครับ ดูนะครับ ใครนี่นะครับรายชื่อตรงนั้นนะครับ รายชื่อคนในเซิร์ฟก็มีผม มีแอดมิน มี staff แล้วก็อันนี้ บอยคนแรก ผม แล้วก็ ไอ เอ ซี โอ นะครับ รายชื่อคนที่เท่าไหร่นะหนึ่ง ของผมคนที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม คนที่สิบสามนะครับ คือแอดมิน แล้วก็ staff staff นี่นะครับ โท โทมัส โทมัส กอเทล นะครับ ก็จะมีผมก็ ไม่ได้ตีสนิทกับแอดมินหรอก แค่อยากรู้จักเฉยๆครับ หนึ่งครับ อันนี้ก็กิจกรรมครั้งที่แล้วนะครับผมได้ที่โหลเพราะผม ไม่รู้นะครับว่าเขาเปิดกิจกรรมกันก็เลยเข้าไป ก็เลยเข้าไปแล้วก็ได้ที่สุดท้ายนะครับได้สองอย่างเอง ตังนะครับมี เก้าพัน กว่าเองไม่เข้ากันกว่าแล้ว แอดมินขอของหน่อย แอดมินไม่ได้ยินนะครับซึ่งเขาไม่ได้ on Skype นะครับ ผมไม่ได้ on Skype นี่นะครับ แอดมินของเรา ผมก็อ่า แอดมินอายุสิบสามนะครับผมอายุสิบสี่จะสิบห้าแล้วนะครับ ตอนนี้ซึ่งเสียงก็ยังไม่แตกนะครับแค่เปลี่ยนเพี้ยนไปนิดนึงนะครับ มัน ไม่รู้มันจะแตกตอนไหนแต่น้ำเบามีนะครับเออไม่ใช่ครับอย่าไปพูดเรื่องนั้นไม่เดไม่เด ขอโทษทีนะครับโทษ เอ้ย มึงตีกูเหรอ ตีแม่งเลย อ่ามีคนได้ที่สองแล้วนะครับ เราก็มารอดูคนสุดท้ายกันเลย เมื่อไหร่คนสุดท้ายจะมานะครับผมร้องตั้งนานแล้วครับ อันนี้ เซิร์ฟนี้ผมก็ยังจะอัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมขอลองขอยศ แล้วก็ยศ วี ไอ พี ได้ไหม นี่ก็ เกมโหมด เป็นอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมช่วยและช่วยอะไรล่ะครับ ตีหนึ่งทีนะครับ เฮ้ยตีไม่โดนเนาะ อ๋อมันค้างครับ อุ้ย เฮ้ย แม่งมีคนตีกูครับ มาบักหาเอ้ย มีคนตีครับผม เริ่มใหม่ กูไม่เล่นแม่งเลย เริ่มใหม่อยู่ได้ ไกลจังวะ โหแม่งเลยครับ สุดท้ายก็ตายนะครับ เริ่มตรงนี้เลยนะครับ อ้าว หาว่าผม set home ครับ กูไม่ได้เซตครับ ถ้ากูเซ็ตกูเซ็ตไปตรงนั้นละค่ะพี่น้อง คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา อุ๊ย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 